จ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อวันนี้
กินยังยายษร
นี่มีลาบหมูเด้อพี่น้องมาแซ่บ
ถ้วยเขาก็ถือเอาไป
เจอเขาก็ถือเอาเด้อ
มัน
กินแบบบ้านนอกค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มีผักอันนั้น
เอาอย่าง มาพี่น้องมา
ผักบักบวบ
ลาบหมู
ใบบักตุ้มใบบักเติมใบ หยัง
สะพู
เอิ้นบ่ถูกดอก
ใบสะพู
มาแซ่บนำกันนี่ใบอันนี้ก็จะเจอ
บักกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ เอ๊ะบักผักไส้ก็มีด้วย
ผักกระโดนผักกระเดาเขาว่า
นี่ผักไส้พี่น้อง
ถอยถอยถอย ฮัลโหลเขามา เขาเมาเขาไม่มาแล้วพี่น้อง ลาบหมูเด้อจ้ะ ถ้วยเดียวก็อิ่มได้คนมา
ไอ้กินมันจะสอนจะก้อนเด้อตัดมันเทื่อละใบเลยเนี่ยพี่น้องหมากผักไส้บ่ มันละขี้นกก็อื่น
บักบวบ
ที่แล้วจะไปหาเกี่ยวหญ้าบ่ยายษร สิไม่แห้งเกี่ยวบ่กินข้าวอิ่ม มันเมื่อยดิบ่ดิน
พัดโลกว่าเปิดหัวแตกหัวแตกแล้วบัดนี้
มาพี่น้องมาเป็ด เอาเป็ดอันอยู่ หนูจะแบบนั้นเหรอ กล้ามากกับผัก แต่มันไม่ได้ เอาเลย
ห้อยใส่อันนี้
จะสอนครบ ปุ๊บ พริกขี้หนู กับผักใส่ อยู่ข้างล่างพี่น้อง กินเป็นนัวเลยยายษรไม่เกี่ยว
บอกอีกจ้ะ พี่น้องช่วงนี้มันไม่เฮ็ดเก็บดอกเด้อ แต่ก็สิไปรอเบิ่งอยู่
แล้วเห็ดปวกจะออกฮะ
เอาค่อยให้ออก
เห็ดปวกออกไปเบิ่งหมองได้เห็ดปวกจำได้บ่
เจอบอกลองนึงว่าเฮ็ดบอกออกกันนะ
บ่น้องตำแหลก โอ้มันก็ออกที่สันผลมันตกข้างบน บ้านห้าไปโตกันพี่น้อง
ปักปัง
กินผักมันยังหลายพุ่น
ผักปังผักเมกนั่นผักเมกพี่น้อง เดี๋ยวเสนอ มา เว้ย บักยัง
ผักกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบพี่น้อง
แกสับยสอนเหรอ
แกกินได้มันวะแซ่บ อ่ะพี่น้องเอาเข้าปากก่อน
บ่เคยกินแต่กุ้งตัวยังไงกินตั้งแต่ปลาแซลมอน ยายษรกินหมูเด้ออยู่บ้านนอกเนาะกินแบบบ้านนอกบ้านนอก <laughs> บ้านนอกอีหลีอีหลอเนาะ เอาตู้
แก้วแซ่บ หอมกันดิ อะไรหัวเสือมาเลย
ผักเบ็ด
หัวเสือ เอาหัวเสือ ขึ้นมาอยู่หัวเสือก็เห็น
ไม่เห็น
หาไปเลยพี่น้องหัวเสือ
ไม่
เออเก็บมาอยู่สามยอด มันเป็นสมุนไพรเลยพี่น้อง หูเสือก็เป็นสมุนไพร ตูม ที่สอนมันกินได้กินบ่ได้พี่น้องต้องว่าหมุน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  <laughs> ข้าวติดปากกูได้ หมุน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 ให้อันนี้
ติดปาก
ให้มันขาด จะสิกินได้นี่มันมีแก้ว
ผักซี่ พัดลมมือเอ้า
บ่มาเหือออกบ่ น้ำอุ่นแม่แม่ใช่ไหม แต่จานหนึ่งก็60-70 บาทเดี๋ยวสอนคือกินบ่เบิด เด้อ60 บาท
บ่ ปลากระทิมริมหลัว
มาพี่น้องมา เปิดกินหาอยู่เลย อืม
กินเบิดทุกผักเลยพี่น้อง
งามใช่ป่ะ มันตัดอยู่
ชะอม
อมงาม
มันบด ปักใจ
ถึงฟ้าถึงฝน แต่โตกับบ่มีน้ำพี่น้อง
งัดเข้าไป งัดเข้าไป
เออบอก อร่อยกิน สดกับตาพี่น้องเอ้ย
ใบบักตุ้มมา นี่น้ำมัน
เออ
บดพี่น้องมันบดมืดแล้วบัดนี้
ฝนสิตกล่ะ ฝนสิตกล่ะพี่น้องมืดเข้ามืดเข้า
ก็จะว่าจากมันหิวมันจะบันไดเนาะ หิวคักๆพี่น้อง
เดี๋ยวจะเลี้ยงหลานหลายไปก็ได้กิน
เอาอย่างไรพี่น้อง เอาอย่างเนาะ
ผักปัง
ดึงในเบื้องยายก้อน มันยวกมันแยะอยู่
นี่ผักใส่ไม่หน่วยนั่นแน่ นี่สอนกินหนึ่งหน่อยเลย
แม่วันพี่น้อง
ขอบท่านอิ่มกินแต้ก่อน
มันมาโดนยังนี่อะไรจะสอนในบางวัน
กำลังมา
จักแม่มา
กำลังมาแล้ว
เดี๋ยวไปดินละเด้อ ลาบหมูลาบหมูแซ่บ แมวนางนั่นน่ะตัง
เออ เป็นแซ่บพี่น้อง
โอ้ย
นี่แกะนี่กินบ่เนี่ย
แกะ
ฮะ พี่น้อง
แกะสู่พี่น้องกิน
มานี่อู้งามค่ะ
น้อยหนาก็คือบักเสียบ
บักเสียบก็คือบักน้อยนา เดี๋ยวใส่นี่ก่อน
จะสิว่าน้อยหนาก็คือบักนาวมาแม่เด้อพี่น้อง
ตอนบอกถือบอกผิดมาดิ
พี่น้องจะกินข้าวกับมีพี่น้องมึงมาหลายดอก40 50คน บ่ได้มีเบิ่งก็จังลุงพลดอกลุงพลแป๊บเดียวเองเบิ่งโอ้ยเป็นแสน กินมาเอาที่กินโอ้ยเบิ่งพี่น้อง
พี่น้องอ่ะเสียบ
แซ่บจ้า พริกขี้หนูพริกขี้หนูนี่เขาว่าพริกขี้หนู แม่เนาะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เอ้ย ว้าย
มันถือข้าข้อ เสียงหัวบัดดังบัดคอยขอโทษขออภัยหลายด้วยจ้าเด้อ
พี่น้อง ไอ้มาใส่ยายษรกินถึงเกลือเองนี่ยายษรมากินนี่หน่วยพร้อม ก็เลี้ยงแล้วมันบ่ สมือกินบ่เบิดมื้อนี้แซ่บแห้งบ่
แซ่บแห้งหรือมันหน่อยว่ะถือ แม่นมันหน่อยเนาะพี่น้อง
มาหน่อยได้พี่น้องปากกา60 บาทมาหน่อยได้นี่
ราคาละ60 บาท จึงขาดเรื่องกันเด้อ แจ่วหนังระเบิดหอดหอด สั่งมัน โอ้ยอิ่มอิ่มพี่น้องจ้า
โอ้โอ้โอ้แตก เรียบร้อย
ยัง ยังมาหันแตก
โอ้ยดังบิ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 งโป้งอีหยังโป้งเร็วแท้
ข้าวเนาะ
พี่น้องอิ่ม
จบคลิป ขอฝากขอฝังพี่น้องสุขุสุขคนสมองสมอนได้จ้าเด้
เด้อจ้าจ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตะเข็บกดอีหยังให้ยายกร
กดไลค์กดแชร์ยายษรยายกรในเด้อจ้า
บ๊ายบาย